Happy Valentine's Day นะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยวาเลนไทน์นี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าพลังงานของคุณดีดีนะดูเหมือนว่าคุณน่าจะมีข่าวดีนะมีเรื่องราวดีๆ หรือมีเซอร์ไพรส์ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะจะเป็นอะไร เดี๋ยวสับสดๆแล้วก็ฟังคำนายไปพร้อมกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ข่าวดีเซอร์ไพรส์อะไรดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของความรักในช่วงวาเลนไทน์นี้ของคุณจะเป็นอะไรอะขอสับสดๆกันเลย ว้าว ต้องบอกเลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะมีเกณฑ์เหลือเกินว่าความรักของคุณจะสมหวังนะ สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ใครที่แอบชอบใครเขาอยู่นะหรือมีความรู้สึกดีๆอยู่ เตรียมตัวอยากจะไปเปิดเผยความในใจหรือไปบอกชื่นบอกชอบบอกชมเขานะไปบอกรักเขาในช่วงวาเลนไทน์มีเกณฑ์เหลือเกินนะว่ามันอาจจะมีเซอร์ไพรส์คือเขาอาจจะมาบอกคุณก่อน นะสำหรับคนที่แอบชอบใครอยู่มีเกณฑ์เหลือเกินว่าคนที่คุณแอบชอบหรือคนที่คุณชื่นชอบอยู่เขาอาจจะมีใจให้กับคุณและอาจจะมาบอกชอบคุณเหมือนกัน หรืออาจจะมาบอกชอบคุณก่อนก็เป็นไปได้เหมือนกัน มีโอกาสสมหวังนะในเรื่องของความรักนะความรักมีโอกาสที่จะเป็นไปดังใจนะอย่ามัวแต่กังวลใจหรือละล้าละลังเลย ดูจากพลังงานโอกาสสมหวังมีสูงมากนะ อย่าคิดไปเองนะคุณก็มีดี คุณก็มีคุณค่า คุณก็มีความโดดเด่นในตัวเอง คุณก็มีความน่ารักสดใสนะมีความ ดีงามนะมีความคู่ควรที่จะได้รับความรักดีๆอยู่แล้วนะคะหากคุณกำลังกังวลใจหรือลังเลว่าจะบอกดีไม่บอกดีนะวาเลนไทน์นี้ขอให้บอกไปเลยค่ะ โอกาสสมหวังโอกาสที่เขาจะเปิดใจ โอกาสที่จะมีความรักที่สดใสมีนะ ดูจากพลังงานต้องบอกเลยมีเซอร์ไพรส์แน่นอนไอเราก็คิดมากกังวลใจไม่กล้าพูดออกไป ไม่กล้าจะเปิดเผยความในใจ จู่ๆอาจจะมีการ พูดบอกความในใจก่อนที่คุณจะเปิดเผยความในใจของคุณเองนะ ส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ ที่เฝ้ารอความชัดเจนอยู่ มีโอกาสว่าเขาอาจจะเปิดตัวคุณนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วที่อาจจะไม่รู้ว่าแฟนจะพาไปไหนไหมจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า ต้องบอกเลยอย่าคิดมากค่ะ มีโอกาสว่าเขาจะพาไปเที่ยวพาไป ดูหนังฟังเพลงนะ แล้วก็มีโอกาสมีเซอร์ไพรส์ให้คุณนะ